เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็พาลูกสาวเขามารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตอนมาทีแรกมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่โรงพยาบาลก็บอกว่าลูกเมียเขาไม่ได้มาที่นี่สักหน่อยผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ไงเขาเป็นคนพาลูกเมียเขามาส่งที่นี่เองแน่ๆและส่วนทางโรงพยาบาลเองก็พยายามยืนยันเรื่องนี้เหมือนกันพวกเขาก็ให้ดูทั้งกล้องวงจรปิดทั้งประวัติการรักษาและสิ่งที่โรงพยาบาลให้ดูก็ไม่เห็นมีหลักฐานเลยว่าลูกเมียของเขาเคยมาที่นี่แล้วไม่ว่าใครจะพูดยังไงผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่เชื่อเขาก็มั่นใจมากว่าเขาเคยพาลูกเมียเขามาที่นี่แล้วแถมเขายังเห็นว่าผ้าพันคอของลูกสาวเขาตกอยู่ที่นี่อีกแต่ทางโรงพยาบาลก็พยายามบอกว่าผู้ชายคนนี้มันสติไม่ค่อยดีและทุกอย่างที่ผู้ชายคนนี้พูดมาเนี่ยเขาก็คิดไปเองและสุดท้ายหนังเรื่องนี้จะจบลงยังไงผู้ชายคนนี้เขาจะหาลูกเมียของเขาเจอไหมหรือว่าเรื่องทั้งหมดเขาจะแค่คิดไปเองและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Fractured ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเล เลเขาก็มีเมียคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่ง แต่ว่าชีวิตคู่ของเลตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมียของเขาเองก็อยากจะเลิกกับเขาเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่แต่งงานมาเลเขาก็เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถึงเลจะไม่ได้เรื่องไงเขาก็ยังรักครอบครัวของเขาอยู่ดี และระหว่างที่กำลังทะเลาะกับเมียอยู่ลูกสาวเขาก็บอกว่าของเล่นของเธอพังหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย โจก็บอกว่าสงสัยถ่านหมดมั้ง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอร้านค้าเดี๋ยวแวะซื้อให้ แล้วพอมาถึงที่จุดพักรถทางโจเธอก็พาลูกไปเข้าห้องน้ำและส่วนเลเขาก็มาซื้อของกินด้านในแล้วพอเขาเห็นว่าที่นี่มีเหล้าขวดเล็กขายด้วยโดยความที่เลเป็นคนติดเหล้ามากเขาก็เลยแอบซื้อมาด้วยแต่พอจะจ่ายเงินเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่รับบัตรเครดิตและส่วนเงินสดของเลก็มีไม่พออีกเขาก็เลยเอาแค่โค้กกับเหล้าของเขาก็พอและส่วนถ่านของเล่นของลูกเขาก็ไม่เอาพอกลับมาที่รถโจเธอก็ถามว่าได้ถ่านมาไหมเลเขาก็เนียนไปว่าที่นั่นไม่มีขายอะเด็กและส่วนเพอร์รี่ลูกสาวก็บอกว่าของเล่นหนูหายไปไหนก็ไม่รู้สงสัยไปตกอยู่ที่ห้องน้ำมั้งโจก็คิดว่ามันตกอยู่ในรถหรือเปล่าลองดูดีๆก่อนไหมพอหาไปหามาแล้วหาไม่เจอเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำให้และส่วนเลก็ลองมาเช็คดูหลังรถทีว่ามีของเล่นลูกไหมเลเขาก็เลยให้ลูกสาวเขาไปรอนอกรถแป๊บหนึ่งแล้วพอหาไปหามาก็ทำแก้วกาแฟหกอีกและส่วนลูกสาวที่ยืนรออยู่ด้านนอกเธอก็เห็นว่ามีกระต่ายตัวหนึ่งทำไมมาตายอยู่ตรงนี้เนี่ยพอเข้าไปดูใกล้ๆมันก็มีหมาป่าตัวหนึ่งโผล่มาพอดีเพอร์รี่เธอก็ตะโกนให้พ่อช่วยหน่อยพอเลเห็นเขาก็ตกใจเหมือนกันแถวนี้มีหมาป่าด้วยเหรอเขาก็บอกให้ลูกสาวเขาอยู่เฉยๆไว้ก่อนถ้าขยับไปมากกว่านี้ได้ตกลงไปแน่ๆจากนั้นเลเขาก็ใช้ก้อนหินปาไล่หมาไปและส่วนลูกสาวเขาก็ตกใจหล่นไปข้างล่างพอดีเลเขาก็เลยพยายามโดดมาช่วยลูกสาวของเขาแล้วพอเริ่มได้สติโอ้โหแหลมเปียบเลยโชคดีนะเนี่ยที่กูไม่โดนแต่ว่าเลเขาคว้าตัวลูกสาวของเขาไม่ทันทำให้เธอตกลงไปกระแทกพื้นเต็มๆเลยและระหว่างที่กำลังช็อกอยู่เลเขาก็พยายามเรียกสติของตัวเองคืนมาโชคดีนะเนี่ยที่ลูกสาวเขาไม่ได้เป็นอะไรมากโจก็คิดว่าไม่เป็นอะไรก็จริงแต่สงสัยแขนน่าจะหักนะเนี่ยทีนี้เลเขาก็เลยรีบพาลูกของเขาไปที่โรงพยาบาลทันที แต่พอมาถึงที่โรงพยาบาลคนเยอะขนาดนี้ลูกกูจะได้รักษาไหมเนี่ยแล้วพอไปคุยกับพยาบาลเลก็บอกว่าลูกของเขาแขนหักพยาบาลก็บอกให้ไปนั่งรอคิวก่อนไม่เห็นหรือไงว่าคนเยอะและส่วนโจที่นั่งดูลูกอยู่เธอก็ถามเลว่าไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเหรอเอ้าก็พยาบาลบอกให้นั่งรออยู่ที่นี่อ่ะหรือว่าจะให้เขาไปลากตัวหมอออกมาเลยหรือไงอ่ะโจเธอก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็ทำอะไรสักอย่างดิเลเขาก็เลยเดินไปคุยกับพยาบาลอีกรอบหนึ่งพยาบาลเธอก็บอกไปแล้วไงว่าให้ไปนั่งรอก่อนแล้วนี่คุณเซ็นชื่อจองคิวหรือยังเนี่ยเลก็หงุดหงิดเลยเมื่อกี้ไม่เห็นบอกเลยแต่พอกลับมาหาโจโจเธอก็บอกว่าตอนนี้ลูกหลับไปพอดีเลยพอนั่งรอไปสักพักหนึ่งพยาบาลก็เรียกชื่อของเลตามระบบเจ้าหน้าที่ก็ขอข้อมูลบัตรประชาชนกับบัตรประกันของเลด้วยจากนั้นก็ถามข้อมูลส่วนตัวของเลว่าทำงานที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาทำงานที่คาร์บโฮมเป็นหัวหน้าออกแบบห้องครัวแล้วเพอร์รี่เคยได้รับการรักษาอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมเลเขาก็บอกว่าไม่มีนะแล้วประวัติทางจิตของครอบครัวของคุณมีมั่งไหมเลเขาก็ไม่เข้าใจถามคำถามนี้เพื่ออะไรเนี่ยงั้นคุณเคยติดเหล้าหรือว่าติดยาเสพติดมั่งไหมเขาเคยเข้ารับการรักษาการติดเหล้าแค่นั้นเองแต่ว่าในประวัติประกันของเลเนี่ยชื่อที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่ชื่อว่าแอบบี้นะอ๋อภรรยาคนแรกของเขาเองแต่ว่าเธอเสียชีวิตไปเมื่อแปดปีก่อนแล้วภรรยาใหม่ของคุณแต่งงานกันมากี่ปีแล้วเลเขาก็บอกว่าหกปีงั้นคุณต้องการใส่ชื่อแพรรี่ในการบริจาคอวัยวะไหมมันใช่เวลามาถามเรื่องพวกนี้ไม่ได้รีบพาลูกของเขาไปหาหมอสักทีดิเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งแล้วลูกสาวคุณกรุ๊ปเลือดอะไรเลพอจะรู้ไหมเลเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกสาวของเขากรุ๊ปเลือดอะไรงั้นคำถามสุดท้ายสภาพครอบครัวของเลตอนนี้เป็นปกติใช่ไหมยิ่งฟังก็ยิ่งงงกูก็ไปหลายโรงพยาบาลนะไม่เคยเจอใครถามอะไรแบบนี้นะเราก็แค่ถามคำถามตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไงเอ้ามันก็แค่อุบัติเหตุตรงที่ก่อสร้างเองทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเตือนมาอย่างหนึ่งพอดีว่าประกันของเลใช้กับโรงพยาบาลของเราไม่ได้เอองั้นก็ไม่ต้องใช้ประกันก็ขอแค่หมอก็พอเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้อีกโรงพยาบาลของเรารับแค่คนที่มีประกันเท่านั้นเลก็เริ่มไม่ไหวแล้วไอ้แค่จ่ายเงินรักษามันยากตรงไหนวะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีนึงว่าที่นี่รับเงินสดไหมจากนั้นเจ้าหน้าที่คนนี้เธอก็เดินไปคุยอะไรบางอย่างแล้วพอกลับมาเธอก็บอกว่าจะให้พยาบาลคนนี้ดูแลให้จากนั้นพยาบาลก็พาเพอร์รี่มาไว้ที่เตียงนี้ก่อนซึ่งหมอที่มาดูแลเพอร์รี่เขาก็มีชื่อว่าดรแซมหมอเขาก็ลองตรวจอาการดูว่าเป็นไงมั่งจากนั้นก็ถามคำถามทั่วไปอย่างเช่นแขนหักได้ไงเพอร์รี่เธอก็บอกว่าเธอล้มมาแล้วอุบัติเหตุไปเกิดที่ตรงไหนเนี่ยเลเขาก็บอกว่าปั๊มใกล้โรงพยาบาลเนี่ยแหละและจากที่หมอลองตรวจดูอาการก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่พอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ใส่เฝือกแค่นั้นก็จบทีนี้ก็สักประมาณสามอาทิตย์แขนของเพอร์รี่ก็น่าจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าที่น่าห่วงก็คือเพอร์รี่มีอาการหัวกระแทกพื้นด้วยใช่ไหมหมอก็เลยอยากจะให้ลอง ซี ที สแกนดูเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอมีเลือดออกที่สมองไหมแต่หมอก็ขอบอกไว้ก่อนว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างแพงมากๆเลก็ไม่สนค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเรื่องเงินหาใหม่ได้ถ้าเกิดว่าทำแล้วลูกเขาปลอดภัยก็ทำเลยทีนี้ก็มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งมาพาเพอร์รี่ไปที่ห้องตรวจแต่ว่าในส่วนพื้นที่ตรวจเนี่ยทางโรงพยาบาลก็อนุญาตให้ญาติคนไข้ไปได้แค่คนเดียวเลเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ให้โจไปกับลูกแทนแล้วกันพอเลนั่งรอไปสักพักหนึ่งเขาก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เลเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนแต่เขาก็แปลกใจอย่างหนึ่งว่ามีพลาสเตอร์มาปิดอยู่ตรงหัวของเขาได้ไงแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะนี่ก็นานแล้วเนี่ยทำไมลูกเมียของเขายังไม่ออกมาสักที แล้วพอไปถามพยาบาลว่าเมื่อไหร่จะเสร็จพยาบาลก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่าเธอเพิ่งเข้ากะมาลูกของเขาที่มีชื่อว่าเพอร์รี่เธอเข้าไปทำ ที ซี สแกนมาอ๋อพอดีว่าตารางการรักษายังไม่ถูกส่งมาให้เธอเลยเดี๋ยวเธอขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามเรื่องให้งั้นเขาขอคุยกับหมอแซมหน่อยได้ไหมอ๋อพอดีว่าหมอแซมเขากลับบ้านไปตั้งนานแล้วเอ้าแต่ว่าหมอแซมดูแลลูกของเขาอยู่ไม่ใช่เหรอหมอแซมเขาน่าจะส่งเรื่องไปให้หมอคนอื่นดูแล้วแหละทีนี้เลเขาก็ไปนั่งรออยู่อีกสักพักหนึ่งนี่ก็รอมาเกือบชั่วโมงแล้วมันยังตามเรื่องไม่เสร็จอีกหรือไงจากนั้นเขาก็เลยเดินไปถามพยาบาลอีกรอบหนึ่งตกลงว่าลูกของเขารักษาเสร็จหรือยังเนี่ยพยาบาลเธอก็ส่งข้อความไปถามแล้วนะแต่ว่าไม่เห็นคนในแผนกจะตอบอะไรเลยทีนี้พยาบาลเธอก็ลองเช็คดูตารางการรักษาให้ซึ่งตารางการรักษาก็ถูกส่งมาพอดีพอเช็คดูก็ไม่เห็นเจอชื่อของเพอร์รี่เลยเลก็บอกว่าจะไม่มีได้ไงก็เขาเซ็นชื่อเองตรงเนี้ยเธอก็บอกว่านั่นแค่กระดาษเอาไว้เซ็นชื่อเฉยๆถ้าเกิดว่าหมดกะเมื่อไหร่รายชื่อทั้งหมดก็จะถูกบันทึกลงในคอมแทนและส่วนกระดาษที่ถูกบันทึกแล้วทางโรงพยาบาลก็จะเอาไปทิ้งแต่จากที่เช็คดูในระบบไม่เจอชื่อของเพอร์รี่เลยเลก็ไม่เข้าใจจะไม่มีรายชื่อของลูกสาวเขาได้ไงก็คนที่รักษาลูกสาวเขาก็คือหมอแซมนี่พยาบาลเธอก็เลยขอหมายเลขบัตรประกันสังคมหน่อยเอ้าจะเอาไปทำไมอีกอะก็ที่นี่ไม่รับบัตรประกันสังคมของเขาไม่ใช่หรือไงแล้วพวกคุณก็บอกเองว่าให้จ่ายเป็นเงินสดได้พยาบาลก็งงว่าที่นี่มีรับเงินสดด้วยเหรอปกติเรารับแต่บัตรประกันสังคมนะเอ้าแล้วเขาจะไปรู้ไหมล่ะว่ากฎที่นี่มันคืออะไรก็พนักงานอีกคนนึงบอกว่าใช้เงินสดได้นี่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้เขาก็ไม่สนด้วยตกลงว่าลูกกับเมียของเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเลเขาก็เริ่มโมโหแล้วก็แค่โทรไปที่แผนก ซี ที สแกนมันจะอะไรนักหนาวะพอพยาบาลคนนี้ลองโทรไปถามดูทางแผนกก็บอกว่าไม่มีนะวันนี้เราสแกนครั้งล่าสุดก็ตอนเก้าโมงนู่นเลยและส่วนคนไข้ที่มาสแกนก็คือผู้หญิงอายุหกสิบสองปีเลก็ไม่เข้าใจที่พูดเลยหมายความว่าอะไรเนี่ยพยาบาลก็ถามเลว่านี่คุณมาถูกโรงพยาบาลหรือเปล่ามาผิดก็เหี้ยแล้วกูนั่งอยู่ที่นี่ทั้งวันถ้างั้นครอบครัวของคุณก็คงออกไปที่อื่นแล้วมั้งเลก็ไม่เชื่อลูกเมียเขาจะหายไปได้ยังไงรถก็ยังจอดอยู่ข้างนอกอยู่เลยทีนี้เลเขาก็ไม่ฟังอะไรแล้วเขาก็เลยวิ่งเข้าไปดูข้างในแต่พอเข้ามาที่แผนกเขาก็ไม่เห็นว่าเมียกับลูกสาวเขาอยู่ที่นี่เลยและส่วนเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็มาจับตัวเลเอาไว้เลก็บอกว่าเขาแค่ต้องการจะมาหาตัวลูกสาวของเขาเองและส่วนหมอที่อยู่กะนี้เขาก็มีชื่อว่าลูคาโดหมอเขาก็ถามว่านี่ลูกสาวคุณเคยมารักษาที่นี่เหรอเลเขาก็บอกว่าใช่ไงลูกสาวเขามีชื่อว่าเพอร์รี่และก่อนหน้านี้หมอแซมก็เป็นคนรักษาเธอเองลูกสาวเขาได้รับอุบัติเหตุจนกระดูกแขนหักและที่หัวของลูกสาวเขาก็มีการกระแทกด้วยทางโรงพยาบาลก็เลยพาเธอไปทำ ซี ที สแกนและส่วนโจเมียของเขาก็ไปกับลูกด้วยนั่นแหละครั้งสุดท้ายเลยที่เขาได้เจอหน้าลูกกับเมียหมอเขาก็ลองเช็ครายชื่อคนไข้ของวันนี้ดูเขาก็ไม่เห็นว่าคนไข้ที่ชื่อว่าเพอร์รี่มารักษาที่นี่เลยเอาอีกแล้วหมอเองก็เล่นกูอีกคนนึงละเลเขาก็ลองมองดูรอบๆถ้าหมอไม่เชื่อก็ลองถามพยาบาลคนนั้นดูก็ได้เธอเป็นคนเข็นรถเข็นพาลูกสาวเข้ามาที่นี่เองหมอเขาก็เรียกพยาบาลคนนี้มาถามว่าเคยเจอผู้ชายคนนี้ไหมพยาบาลที่ชื่อแอนเธอก็บอกว่าเคยพอดีเขามารักษาการบาดเจ็บที่ศีรษะก็เลยเข้ามาที่นี่เลก็บอกว่าไม่ใช่เขาแล้วที่มารักษาเนี่ยหมอเขาก็เข้าใจแล้วหัวกระแทกมานี่เองเลเขาก็ไม่เชื่อเขาก็บอกว่าโกหกและลูกสาวเขาเคยมารักษาที่นี่พอโวยวาย มากๆเข้าเลก็โดนฉีดยาให้สงบสติอารมณ์ลงก่อนจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็พาเลมาขังไว้ที่ห้องนี้ก่อนและด้วยความที่โดนยาระงับประสาทเข้าไปสติของเขาก็เริ่มหลุดแล้วแล้วพอดูรอบห้องเลเขาก็เจอกล่องอะดรีนาลีนอยู่แล้วพอได้อะดรีนาลีนไปสองเข็มก็ตื่นเลยทีนี้เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วเลเขาก็เลยพังกระจกแล้วก็เปิดประตูออกมาทีนี้ยาสองตัวมันก็ตีกันอยู่ตัวหนึ่งมันก็สั่งให้นอนส่วนอีกตัวหนึ่งมันก็สั่งให้วิ่งเลก็พยายามมองหารอบๆว่าเมียกับลูกของเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วพอเลเห็นหน้าหมอคนนี้เขาก็จำได้ไอคนนี้คือบุรุษพยาบาลที่พาลูกเมียของเขาไปทำ ซี ที สแกนนี่แต่ดูไปดูมาทำไมนี่มาใส่ชุดหมอวะและจากนั้นรปภเขาก็วิ่งมาไล่จับเลอีกรอบหนึ่งทีนี้เลเขาก็วิ่งหนีออกมานอกโรงพยาบาลก่อนพอรปภวิ่งตามมาก็ไม่เห็นแล้วมันวิ่งไปไหนวะรปภคนนี้เขาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่คนอื่นคอยระวังเอาไว้ไม่แน่ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะย้อนกลับมาอีกและส่วนเลที่แอบอยู่เขาก็กลับมาที่รถก่อนแล้วพอเขาเห็นรถตำรวจเขาก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจสองคนนี้เลก็เล่าให้ฟังว่าโรงพยาบาลนี้มันเอาตัวลูกเมียของเขาไปเขาพาลูกสาวเขามาที่นี่เพื่อรักษาแต่โรงพยาบาลก็พาตัวลูกกับเมียของเขาไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เลเขาก็โชว์รูปให้ดูนี่ไงครอบครัวของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เราเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยก็เลยพาเธอมาที่นี่ตำรวจสองคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นมาด้วยกันหน่อยและส่วนแผนกต้อนรับก็เห็นแล้วว่าเลมันกลับมาแล้วพร้อมกับตำรวจด้วยแล้วพอรปภเดินมาเลก็สั่งให้หยุดอยู่ที่เดิมเลยเขาก็ฟ้องตำรวจว่าไอ้นี่มาฉีดยาให้เขาแล้วก็จับเขาไปขังอีกรปภก็บอกว่าก็ใช่ไงก็ดูไอ้นี่มันทำตัวดิเนี่ยไม่ให้จับฉีดยาได้ไงนี่อย่าบอกนะว่าคุณตำรวจเชื่อไอ้เรื่องที่ผู้ชายคนนี้บอกเนี่ยไอ้นี่มันเพ้อว่าเมียกับลูกของมันโดนขังเอาไว้ที่นี่ตำรวจเขาก็เลยถามเลว่าครั้งสุดท้ายที่คุณเจอลูกเมียของคุณอยู่ที่ไหนที่แผนกฉุกเฉินเลยลูกเมียของเขาเคยรักษาอยู่ที่นั่นตำรวจสองคนนี้ก็เลยบอกให้รปภพาไปที่แผนกนั้นทีพอมาที่แผนกหมอลูคาโดเขาก็ยังอยู่ที่เดิมเขาก็บอกกับตำรวจเลยว่าลูกเมียของเลไม่ได้รักษาที่นี่หรอกคนที่มารักษาที่นี่ก็คือเลแค่คนเดียวแล้วประวัติการรักษาที่เก็บเอาไว้ก็ไม่มีชื่อลูกเมียของเขาด้วยอีกอย่างหนึ่งตอนที่ลูกเมียของเลมารักษาที่นี่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นหมอประจำเวรหรือไม่ชื่อของคนไข้ก็อาจจะตกหล่นไปมั่งมั้งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเลเขาก็บอกว่าให้โทรหาดรแซมดิเพราะว่าดรแซมเป็นคนรักษาลูกสาวของเขาเองหมอก็เลยใช้พยาบาลไปโทรหาดรแซมเลยและจากนั้นตำรวจก็ขอไปดูที่แผนก ซี ที สแกนหน่อยหมอก็บอกว่าได้อยู่ชั้นสามของโรงพยาบาลน่ะเลเขาก็บอกว่าไม่ใช่แล้วมันอยู่ชั้นล่างไม่ใช่เหรอตอนที่ลูกสาวกับเมียของเขาใช้ลิฟต์เขาเห็นชัดเลยว่าลงไปด้านล่างนี่ไงคุณตำรวจเขาบอกแล้วว่าไอ้นี่มันป่วยเพราะว่าแผนก ซี ที สแกนอยู่ชั้นสามต่างหากแล้วพอหมอเขาพามาชั้นสามที่แผนก ซี ที สแกนเนี่ยดูจากประวัติเนี่ยไม่มีรายชื่อของลูกสาวของคุณเลยเนี่ยทีนี้เชื่อหรือยังว่าลูกสาวคุณไม่ได้มารักษาที่นี่เลเขาก็ยังไม่เชื่ออีกพวกคุณอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อลูกสาวเขาไว้ในการรักษาก็ได้แล้วก็ไม่แน่ว่าลูกสาวเขาอาจจะไม่ได้มาที่นี่ด้วยซ้ำตำรวจก็ถามว่าถ้าไม่พามาที่นี่แล้วจะพาไปที่ไหนอะเอ้าถามเขาแล้วเขาจะไปรู้ไหมเนี่ยและจากนั้นไม่นานดรแซมเขาก็ถูกตามตัวมาที่นี่พอเลได้เจอกับดรแซมเขาก็บอกว่าหมอคนนี้ไงที่รักษาลูกของเขาเนี่ยหมอเขาก็งงไปแป๊บนึงกูไปรักษาลูกของมันตอนไหนวะแต่ว่าเรื่องที่เลมาที่โรงพยาบาลตอนเช้าอะเรื่องจริงตอนที่เขาเดินเข้ามาเขาบอกว่าเขาได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์และหมอที่ตรวจเลคนแรกเขาก็มีชื่อว่าดร รบูธแล้วพอลองตรวจดูเลเขาก็มีท่าทางแปลกๆก็เลยขอให้เขาช่วยอีกคนหนึ่งเขาก็เลยเสนอว่าจะให้เลลองตรวจสอบ ที ซี สแกนดูแต่เลเขาก็ยืนยันว่าจะไปรอเมียของเขาตรงล็อบบี้ถ้าจำไม่ผิดเมียที่เขาบอกมาน่าจะชื่อแอบบี้นะเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณบอกว่าเมียคุณชื่อโจไม่ใช่เหรอเลก็บอกว่าใช่แต่ว่าภรรยาคนแรกของเขามีชื่อว่าแอบบี้และแอบบี้เธอก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วด้วยหมอแซมเขาก็สงสัยว่าเลมาตามหาเมียที่ชื่อว่าโจแล้วก็ลูกที่มีชื่อว่าเพอร์รี่ไม่ใช่เหรอแล้วพอเลเขาได้ยินเขาก็บอกว่าใช่ไงเนี่ยลูกเมียของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องเคยเห็นมั่งแหละนี่อย่าบอกนะว่าไปดูประวัติของเขามาจากนั้นก็เอาชื่อเมียคนแรกของเขามาอ้างทีนี้พวกคุณก็ทำให้เขาดูเหมือนคนบ้าขึ้นมาเลยแล้วสรุปว่าจะบอกได้ยังว่าซ่อนเมียกับลูกของเขาไว้ที่ไหนเอางี้ถ้ามึงเถียงกันทั้งวันแบบนี้มึงเถียงกันไม่จบแน่เลยถ้างั้นพวกเรามาดูกล้องวงจรปิดเลยดีกว่ารปภก็ถามว่านี่คุณเข้ามาในโรงพยาบาลกับครอบครัวช่วงประมาณกี่โมงเลก็บอกว่าช่วงประมาณสายๆอ่ะงั้นเริ่มดูช่วงเวลาเก้าโมงแล้วกันแล้วพอกอดูไปเรื่อยๆในวิดีโอก็เห็นว่าเลมาที่โรงพยาบาลช่วงประมาณสิบโมงเลเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนที่เขาเดินมาที่แผนกต้อนรับเนี่ยเมียกับลูกของเขาก็ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยแหละแต่พอดูไปเรื่อยๆวิดีโอนี้มันก็ตัดไปตัดมายังไงก็ไม่รู้รปภก็บอกว่าระบบเก่ามันก็เป็นแบบเนี้ยในหนึ่งนาทีวิดีโอจะจับภาพได้แค่สามสิบวิพองั้นภาพมันก็เลยดูตัดไปตัดมาพอดูไปเรื่อยๆในกล้องก็ไม่เห็นครอบครัวของเลอยู่ที่นี่เลยเลเขาก็บอกว่าจะเห็นได้ไงอ่ะก็ลูกเมียของเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ใต้กล้องวงจรปิดเนี่ยและสิ่งที่เห็นก็คือเลนั่งอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยพอถึงช่วงเย็นๆเลเขาก็ลุกมาโวยวายที่แผนกต้อนรับพอกล้องวงจรปิดจับภาพครอบครัวของเลไม่ได้เลยเขาก็บอกว่าให้ลองเช็คกล้องตัวอื่นดูไหมตำรวจก็เบรกก่อนถ้าดูมากกว่านี้ไม่น่าได้แล้วแหละถ้าอยากจะค้นที่นี่โดยละเอียดเลยทางเราต้องมีหลักฐานที่แน่ใจก่อนว่าครอบครัวของคุณหายไปที่นี่จริงๆตำรวจเขาก็ถามย้ำอีกทีหนึ่งว่าเลพาลูกเมียของคุณมาที่นี่จริงๆใช่ไหมเลก็ยืนยันว่าจริงแล้วเขาจะโกหกเพื่ออะไรอ่ะทีนี้เขาก็นึกได้อย่างหนึ่งตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเขาว่าเขามากับครอบครัวจริงก็ลองไปถามเจ้าของร้านค้าดูไหมยังไงเธอก็ต้องเห็นแน่ๆแล้วร้านค้าในปั๊มตรงนั้นก็ห่างจากโรงพยาบาลแค่ไม่กี่ไมล์เองและจากนั้นดรแซมเขาก็บอกว่าเรามีคนช่วยเรื่องนี้ละจากนั้นทุกคนก็เดินมาที่แผนกฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งช่วงที่เดินมาเลเขาก็พยายามมองหาไปเรื่อยทีนี้เขาก็เจอแล้วผ้าพันคอของลูกสาวของเขาเนี่ยตกอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าลูกสาวเขามาที่นี่จริงๆตำรวจก็ขอดูผ้าพันคอผืนนี้หน่อยผ้าพันคอมันก็มีเลือดเปื้อนอยู่อันนี้ใช่เลือดของลูกสาวคุณไหมเนี่ยเลเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นของเขานะเพราะว่าลูกสาวของเขาตอนมาก็ไม่ได้มีเลือดออกเลยเลก็ยิ่งมั่นใจว่ายังไงลูกสาวเขาต้องมาที่นี่แน่ๆเพราะว่าผ้าพันคอผืนนี้เขาก็ซื้อให้ลูกสาวเขาเองกับมือจากนั้นไม่นานหมอที่ชื่อเทเรซ่าก็เดินเข้ามาคุยด้วยเธอก็เป็นหมอจิตแพทย์อยู่ในเขตนี้แหละเอ้าแล้วให้เขาเจอหมอจิตแพทย์ทำไมเนี่ยเขาไม่ได้บ้าสักหน่อยเปล่าเธอก็ไม่ได้บอกว่าเลเสียสตินี่เธอก็แค่จะมาช่วยหาคำตอบของเรื่องนี้ให้เธอเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับโจแล้วก็เพอร์รี่ทีนี้จิตแพทย์เธอก็ขอคุยกับเลแค่สองคนก่อนเธอก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องที่มารักษาที่เนี่ยเธอเจอประวัติการรักษาแล้วแต่ว่าประวัติไม่ใช่ของลูกสาวของคุณนะแต่ว่าเป็นของเลเนี่ยแหละที่เคยมารักษาที่นี่หมอก็ถามว่าก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยเลพอจะจำเรื่องอะไรได้ไหมเลเขาก็บอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุรถยนต์สักหน่อยลูกสาวเขาตกลงไปในเขตก่อสร้างแล้วเขาก็พาลูกสาวเขามาที่นี่ เนี่ยแล้วผ้าพันคอผืนนี้ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์เลยว่าเขาเคยพาลูกสาวเข้ามาที่นี่จริงๆและคนพวกนี้ก็พาลูกสาวเขาไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้หมอก็ถามว่าแล้วโรงพยาบาลนี้จะซ่อนลูกสาวคุณทำไมอ่ะอ้าวแล้วเขาจะไปรู้ไหมเนี่ยหมอหมอก็ทำงานอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอหมอก็ตอบมาดิทีนี้หมอเขาก็ขอถามเรื่องแอบบี้หน่อยเอาอีกแล้วถามเรื่องเมียคนแรกของเขาอีกแล้วหมอก็ถามว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมใช่ดิตั้งแปดปีแล้วด้วยทางนั้นแล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหรออุบัติเหตุทางรถยนต์ไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เนี่ยก็ในเอกสารมันเคยเขียนไว้ว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นเลคุณดื่มเหล้ามาด้วยใช่ไหมเลก็บอกว่าแต่เขาก็เลิกเหล้ามาตั้งแปดปีแล้วไงแหมแต่ตอนต้นเรื่องมึงยังซื้ออยู่เลยสองขวดหมอเขาก็ถามย้ำไปอีกตอนที่เกิดอุบัติเหตุเลเมาจนช่วยชีวิตของเมียตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเลเขาก็บอกว่าต่อให้ไม่เมาก็ไม่มีใครช่วยได้หรอกหมอก็บอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปดูที่เกิดเหตุดูไหมว่าจะเจออะไรที่นั่นบ้างจากนั้นหมอเธอก็เดินไปคุยกับพวกตำรวจว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปดูปั๊มที่เลบอกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะเธอคิดว่าไม่แน่บางทีลูกเมียของเขาอาจจะยังอยู่ที่นั่นพอเลได้ยินเขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกไม่มีใครอยู่ที่นั่นหรอกความจริงก็คือลูกเมียของเขาอยู่ที่นี่เนี่ยแหละแล้วพวกคุณก็รวมหัวกันหมดแต่ว่าสุดท้ายตำรวจกับหมอก็พาเลมาที่ปั๊มอยู่ดีพอมาถึงที่นี่เลเขาก็ชี้ว่าลูกสาวเขาตกไปตรงนั้นน่ะตำรวจก็เลยขอผ้าพันคอให้หมามาดมหน่อยและระหว่างที่หมากำลังดมกลิ่นอยู่หมอก็ถามว่าแล้วเลมาทำอะไรที่นี่เหรอเลเขาก็บอกว่าเขามาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาซื้อถ่านของเล่นให้ลูกจากนั้นมันก็มีของเล่นชิ้นหนึ่งของเพอร์ลี่หายไปพอเขาพยายามหาแล้วคลาดสายตาไปจากลูกแป๊บหนึ่งมันก็มีหมาป่าตัวหนึ่งมาไล่เธอจนเธอตกลงไปด้านล่างเนี่ยและตอนนี้หมาตำรวจก็ดมกลิ่นเจออะไรบางอย่างพอเลวิ่งมาดูนี่ไงของเล่นของลูกเขาเนี่ยเขาก็นึกอยู่ตั้งนานว่าลูกสาวเขาไปทำหล่นไว้ที่ไหนที่แท้มันก็น่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อของลูกสาวเขาเนี่ยแหละแล้วที่ใกล้ๆตรงนี้มันก็มีรอยเลือดอยู่ด้วยเลก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือดของเขามั้งหัวเขาแตกไม่ใช่เหรอตำรวจก็คิดว่าถ้าเยอะขนาดนี้มันก็น่าจะตายอยู่ที่นี่แหละทีนี้ทางตำรวจก็ลองไปหาเพิ่มเผื่อจะเจออะไรอีกและส่วนหมอก็ขอถามครั้งสุดท้ายเลยว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เลได้มีการทะเลาะอะไรกับภรรยาของคุณไหมเลเขาก็บอกว่ามีนิดนึงเรื่องชีวิตการแต่งงานแล้วก่อนที่ลูกสาวคุณจะตกไปด้านล่างเลคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอเขาก็บอกว่าเขาคว้าหินก้อนหนึ่งแล้วก็ปาใส่หมาตัวนั้นอืมพูดแบบนี้เริ่มชัดแล้วหมอก็ถามให้แน่ใจอีกรอบหนึ่งไอหินที่คุณเอามาปาเนี่ยคุณปาใส่หมาแน่ใช่ไหมหมอก็คิดว่าตอนนั้นเลก็ทะเลาะกับเมียอยู่และลูกสาวของเลก็ยังทำตัววุ่นวายอีกจากนั้นเลก็คงหยิบหินมาปาใส่ลูกสาวตัวเองและส่วนเมียของเลก็เดินมาเห็นพอดีพอคุณสติแตกคุณก็เลยจัดการทั้งสองคนทีนี้จิตใจของคุณก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ไงเพราะว่าคุณเคยเสียครอบครัวของตัวเองไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วพอมาเสียครอบครัวครั้งที่สองอีกคุณก็เลยทำใจไม่ได้จากนั้นจิตใจของคุณก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการปกป้องตัวเองเพราะงั้นช่วยบอกทีว่าตอนนี้โจกับพอลลี่อยู่ที่ไหนเลเขาก็นิ่งไปแล้วหรือว่าเขาหลอนไปจริงๆวะและส่วนตำรวจก็ขอจับตัวเลเลยตอนนี้เลคุณก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมระหว่างที่เลกำลังช็อกอยู่ว่าไหนคือเรื่องจริงกันแน่อยู่ๆหมาของตำรวจก็เห่าขึ้นมาพอเลหันไปดูเขาก็เห็นหมาตัวนึงยืนอยู่นี่ไงไอหมาตัวนี้แหละที่มันไล่ลูกของเขาเนี่ยทีนี้เลก็มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคือเรื่องจริงจากนั้นเขาก็เลยแย่งปืนตำรวจมาแล้วก็จับหมอเป็นตัวประกันทีนี้เขาก็สั่งให้ตำรวจทุกคนวางปืนแล้วก็วางวิทยุเอาไว้ หมอก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเลไม่ทำอะไรเธอหรอกแน่ใจป่ะหมอเมื่อกี้มึงยังคิดว่ากูฆ่าเมียกับลูกตัวเองอยู่เลยจากนั้นเลเขาก็พาทุกคนไปขังเอาไว้ในห้องน้ำหมอก็บอกว่าสิ่งที่เลคิดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ละคุณแค่เห็นหมาแค่ตัวเดียวแล้วคุณก็คิดว่ามันคือเรื่องจริงโอ้โหยังจะปั่นหัวกูอีกชัดขนาดนี้ยังหาว่ากูบ้าอีกแล้วก่อนที่เลจะไปเขาก็ขอคีย์การ์ดของหมอหน่อยพอเขาขังทุกคนเอาไว้ที่นี่เลเขาก็กลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งจากนั้นเขาก็ทำตัวเนียนๆเหมือนมาเยี่ยมคนไข้ที่นี่แล้วพอเลได้เห็นหน้าเด็กทารกเขาก็นึกถึงอดีตขึ้นมาได้ตอนที่เมียคนแรกของเขาเสียชีวิตเธอก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยพอแบบนี้เลเขาก็ยิ่งไม่อยากเสียครอบครัวไปอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเขาก็ไปหาชุดหมอใครก็ไม่รู้มาใส่เขาก็เห็นแล้วว่าหมอลูคาโดเข้าลิฟต์ตัวนี้ไปมันก็เป็นลิฟต์ตัวเดียวกันที่เมียกับลูกของเขาเข้าไปเลยแต่พอเลจะเดินตามเข้าไปพนักงานคนนี้ก็บอกว่าถ้าหมอจะผ่านทางนี้ก็ต้องเซ็นชื่อด้วยนะอ่ะเซ็นก็เซ็นต้องมาเสียเวลากูไปอีกและจากนั้นเลเขาก็เห็นว่าพวกหมอที่เข้าลิฟต์ไปเมื่อกี้ไอ้คนพวกนี้มันลงไปชั้นล่างนี่แล้วพอเลรีบลงลิฟต์ตามมาซวยเหลือเกินเลยกูคนที่จะลงไปชั้นล่างได้ก็ต้องมีกุญแจเท่านั้นแต่ว่าก็โชคดีอีกที่รปภคนนี้มาใช้ลิฟต์พอดีทีนี้เลเขาก็เลยลากตัวรปภคนนี้เข้ามาด้วยเลก็บอกว่าเขาต้องการครอบครัวของเขาคืนโอเคได้เลยครับเฮียจะไปชั้นไหนผมพาไปได้หมดเลยครับเลเขาก็บอกว่าเขาขอแค่กุญแจก็พอแล้วแทนที่จะยื่นให้ดีๆโยนใส่หน้ากันอีกสุดท้ายสองคนนี้ก็ตีกันอยู่พักหนึ่งเลเขาก็รัดคอจนรปภคนนี้นิ่งไปเลยแล้วพอเลเขาลงมาถึงชั้นล่างสุดได้เขาก็เห็นว่าหมอที่นี่มีการขนอวัยวะของมนุษย์ไปด้วยแล้วยิ่งเห็นศพที่มีการผ่าอวัยวะออกมายิ่งชัดเลยแล้วพอเห็นหน้าพยาบาลคนนี้เลเขาก็จำได้ไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้นี่หว่าที่มันถามเรื่องบริจาคอวัยวะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพอเลเขาเดินตามผู้หญิงคนนี้มาเรื่อยๆเขาก็เห็นว่าพวกหมอกำลังผ่าตัดใครบางคนอยู่พอเลเห็นว่าเป็นลูกสาวเขาเขาก็รีบบุกเข้าไปเลยและส่วนคนที่กำลังจะผ่าเพอร์รี่ก็คือหมอแซมหมอก็บอกให้เลใจเย็นตอนนี้คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่และทีนี้ทั้งเพอร์รี่ทั้งเมียของเขาก็อยู่ที่นี่หมดเลยทีนี้เลเขาก็รีบพาทั้งสองคนออกมาพอมีคนจะไปกดสัญญาณเตือนเลเขาก็เลยยิงขู่ไปทีหนึ่งใจเย็นก่อนนะเลตอนนี้คุณกำลังสับสนหนักเลยและส่วนโจเธอก็บอกว่าไอ้คนพวกนี้มันวางยาเราสองคนพอเลจะพาลูกกับเมียเขาออกไปด้านนอกก็โดนจับตัวไว้อีกแล้วบังเอิญว่าท่อแก๊สที่เลยิงโดนเมื่อกี้แก๊สมันก็กำลังรั่วและส่วนหมอก็กำลังจะฉีดยาให้เขาสงบลงและส่วนเลที่คว้าปืนมาได้เขาก็ยิงใส่หลอดไฟจนทำให้แก๊สมันระเบิดและส่วนหมอบูธที่เดินเข้ามาพอดีเขาก็พยายามมาห้ามเลเขาก็เลยยิงใส่ขาไปทีนึงมึงนี่ตัวดีเลยจากนั้นเขาก็รีบพาลูกเมียเขาออกจากที่นี่แล้วพอพาลูกเมียออกมาได้เขาก็จะพาครอบครัวเขากลับบ้านดีกว่าแต่ว่าคนที่เลพาตัวออกมาก็ไม่ใช่ครอบครัวของเขาหรอกแต่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็กำลังผ่าตัดอยู่เลยแต่เลเขาก็เข้าใจว่าคนนี้ก็คือลูกสาวของเขาเองและส่วนกล่องใส่อวัยวะของมนุษย์ที่เลเห็นก็แค่รถเข็นธรรมดาและภาพทุกอย่างที่เขาเห็นในโรงพยาบาลเขาก็คิดไปเองหมดเลยและเรื่องก่อนหน้านี้ลูกสาวเขาก็ตกลงไปที่พื้นจริงและส่วนตัวของเลเองเขาก็ตกลงมาเหมือนกันแต่พอโจมาเห็นเธอก็พยายามถามว่าเลทำอะไรและด้วยความที่เลเขาสติหลุดไปแล้วเขาก็ผลักเมียเขาล้มหัวไปเสียบเหล็กอีกคนหนึ่งซึ่งความจริงลูกเมียเขาก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ว่าอยู่ท้ายรถเนี่ยแหละและการที่ทั้งสองคนตายไปแล้วเลเขาก็คิดไปเองว่าทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่พอแบบนี้เลเขาก็เลยพยายามตามหาลูกเมียของเขา และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ